แย็บชัวปั๊บแย็บปั๊บตรงปั๊บสองปั๊บปั๊บสี่ปั๊บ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 ตรงปั๊บสองปั๊บสองปั๊บสองปั๊บสวยมากขวามาเพิ่มเตะขวามาเพิ่มขวามาเพิ่มสวยมาซ้ายมาเพิ่มซ้ายมาเพิ่มสวยมายืนแย็บปั๊บแย็บปั๊บตรงปั๊บตรงปั๊บปั๊บตรงปั๊บปั๊บอัพตรงปั๊บปั๊บอัพตรงปั๊บปั๊บศอกขวาเพิ่มศอกขวาเพิ่มเข่าขวาเพิ่มเตะขวาเพิ่มมาสวยมายืนขวามาเพิ่มยกขวาขึ้นบังปั๊บเตะมาเพิ่มถีบมา จึ้งสวยมายืน แยบชูปั๊บมือดีๆมือดีสวยมากแยบชูปั๊บตรงปั๊บสองปั๊บปั๊บฮุกตรงปั๊บปั๊บอัพตรงปั๊บปั๊บอัพตรงปั๊บปั๊บนั่นสี่มัดหนึ่งสองสามสี่ตรงปั๊บสองปั๊บสองปั๊บกลับปึ๊บสองปึ๊บเข่าปึ๊บซ้ายมาปึ๊บซ้ายมาปึ๊บซ้ายมาขวามาปึ๊บขวามาปึ๊บสวยมาฮุกซ้ายฮุกซ้ายปั๊บฮุกซ้ายปึ๊บเตะขาพับในปั๊บขึ้นบนปึ๊บเข่ามาปึ๊บศอกมาปึ๊บเตะมาสวยมายืนหายใจ ยืนมายืนยืนยืนมาแยบชูปั๊บนะแยบชูปั๊บตรงปั๊บนะสองปั๊บปั๊บสี่ปั๊บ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 ตรงปั๊บหนึ่งสองดึงปั๊บปั๊บดึงต่อยปั๊บศอกปั๊บเข่าปึ๊บเตะปึ๊บสวยครับมายืนขวามาปั๊บนะยกขวาบังปั๊บเตะมาปึ๊บเตะพับในมาปั๊บขึ้นบนปั๊บสวยมาต่อยมาปึ๊บศอกมาปึ๊บงัดมาปึ๊บเข่ามาปึ๊บเข่าซ้ายมาปึ๊บศอกขวามาปึ๊บเตะขวามามายืน มาแยบชิวปั๊บมาแยบชิวปั๊บตรงปั๊บมาสองปั๊บปั๊บมือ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 นะฮะสองปั๊บปั๊บต่อยปั๊บปั๊บต่อยปั๊บศอกปั๊บสวยมาซ้ายขึ้นมา ปึ๊บมายกซ้ายขึ้นบังปั๊บเตะมาปั๊บสวยมาต่อยชิวปั๊บศอกปั๊บเข่าปึ๊บเข่าซ้ายปึ๊บศอกขวาปึ๊บเตะขวาปึ๊บมายืนมาฮุกซ้ายปั๊บต่อยปั๊บขาพับในปั๊บขึ้นบนปึ๊บสวยมาอีกทีฮุกซ้ายปั๊บต่อยปั๊บขาปั๊บขึ้นบนปั๊บถีบ เอ้ยสวยมากสวยมากยืนยืนยืนเลยยืนไอ้บอลแยบเชือกปั๊บตรงปั๊บสองปั๊บปั๊บสี่มัดหนึ่งสองสามสี่ตรงปั๊บศอกปั๊บศอกปั๊บเข่าปึ๊บเตะปึ๊บเข่าปึ๊บเตะปึ๊บสวยมาซ้ายมา ปึ๊บซ้ายมาสวยมาฮุกปั๊บเตะขาปั๊บขึ้นบนปั๊บฮุกปั๊บขาปั๊บขึ้นบนปั๊บถีบ โอ้ยโอเคครับ มายืนแยบชิปั๊บแยบปั๊บตรงปั๊บสองปั๊บปั๊บสี่ปั๊บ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 ตรงปั๊บสองปั๊บสองปั๊บสองปั๊บกลับมาปึ๊บสองปึ๊บงัดปึ๊บเข่าตึ้งเตะตึ้งถอยมาเตะขวามาขวามาเข่ามาถอยมายืนสองปั๊บปั๊บสองปั๊บปั๊บฮุกตรงปั๊บปั๊บอัพตรงฮุกตรงอัพตรงฮุกตรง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 ฮุกตรงอัพตรงปั๊บปั๊บปั๊บตรงปั๊บมาซ้ายขึ้นมา ปึ๊บซ้ายขึ้นมา แยบเชือปั๊บต่อยปั๊บขาปั๊บขึ้นบนปั๊บถอยมาแยบมาปั๊บขาปั๊บใน ปั๊บขึ้นบนปั๊บถอยมาต่อยปั๊บมาฮุกต่อยปั๊บปั๊บต่อยปั๊บหนึ่งสองดึงปั๊บปั๊บต่อยปั๊บสองปั๊บเข่าตึ้งเตะปั๊บเข่าสองทีตึ้งตึ้งเตะตึ้งถอยมาฮุกปั๊บอัพปั๊บอัพอัพปั๊บปั๊บต่อยปั๊บฮุกปั๊บฮุกปั๊บอัพปั๊บอัพอัพปั๊บปั๊บเตะตึ้งเตะตึ้งถอยหายใจเร็วมายืน ขวามาต้นขาพับในปั๊บขึ้นบนปั๊บมาฮุกปั๊บต่อยปั๊บมาสองปั๊บปั๊บสี่ปั๊บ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 ตรงปั๊บมาเตะขวาปึ้งเข่าปึ้งเข่าซ้ายปึ้งเตะซ้ายตึ้งถอยมายืน แยบปั๊บมาต่อยปั๊บมาสี่มัดหนึ่งสองสามสี่ต่อยปั๊บหกมัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตรงปั๊บศอกปั๊บเข่าตึ้งเข่าซ้ายตึ้งศอกขวาตึ้งเข่าขวาตึ้งเตะขวาตึ้งถอยมายืนไปมามาแยบชัวปั๊บแยบปั๊บตรงปั๊บฮุกปั๊บฮุกปั๊บขาพับในปั๊บขึ้นบนปั๊บพับในทีปั๊บขึ้นบนปั๊บถีบมาจึ้งถอยมายืนขวา ปึ๊บยกขวาบังปั๊บเตะขวาปึ้งถีบขวา เอ้ยถอยเข้ามายืน แยบชิวปั๊บตรงปั๊บสองปั๊บปั๊บฮุกตรงปั๊บปั๊บซ้ายขึ้นมา ปึ้งซ้ายมาปึ้งซ้ายมาปึ๊บศอกมาปึ๊บเตะขวาปึ๊บฮุกซ้ายปึ๊บขาปั๊บขึ้นปึ๊บขาอีกทีปั๊บขึ้นปึ๊บก้านคอตึ้งซ้ายมาแยบชัวปั๊บฮุกปั๊บมือสวยมือสวยมาต่อยชัวปั๊บศอกปั๊บศอกซ้ายปึ๊บศอกขวาปึ๊บศอกขวาปึ๊บศอกนะปั๊บเข่าปึ๊บเข่าซ้ายปึ๊บเตะขวาตึ้งขวาตึ้งขวาตึ้งซ้ายตึ้งซ้ายซ้ายซ้ายสวยมาต่อยปึ๊บสี่มัดหนึ่งสองสามสี่สองต้องปั๊บปั๊บดึง ไม่สองดึงปั๊บปั๊บต่อยปั๊บศอกปั๊บเข่าปึ๊บเตะปึ๊บถีบ เอ้ยโอเค
ปั๊บต่อยต่อยปั๊บหนึ่งสองปึ๊บสี่มัดปึ๊บปึ๊บปึ๊บเตะขวาขวามาขวาอีกที ซ้าย ซ้าย ต่อยขวา ต่อย up ศอก up เข่าตีเข่าตีเข่ามาตีเข่ามาตีไปศอกขวา up ศอกซ้าย up กลับ up ศอก up เตะ up ดีดีดีเตะขวา up แรง up เตะซ้ายเตะซ้าย up ดีแยบ แยบ up ต่อย up upper uppercut up up uppercut up up ต่อยขวา up เตะขวา ขวา เตะซ้าย ซ้าย แยบซ้าย up แยบซ้าย up ต่อย up นี่บัง เตะ ไปเตะ บัง เตะซ้าย ซ้าย ไปต่อยขวา up ขวา up หนึ่งสอง up up สี่หมัด ศอก เข่าตีเข่าตีเข่าซ้ายตีซ้ายตีไปถอยหลัง เตะซ้าย up ซ้าย up ต่อยขวา up เตะขา up แรง up ต่อย up ดึง เฮ้ยถอยเท้าขวา ดึง up เตะ เตะซ้าย up ซ้าย up ไปขวา up ต่อย up หนึ่งสอง up up สี่หมัด ศอก up เข่าตีศอกซ้ายศอกกลับ up ศอก up โดด ไอ้ up up ต่อย up เตะ ดีบัง up ขึ้น up ดี บัง up มา up ต่อย up เตะ up up มาแทงเข่าตีเข่าตีศอก up เตะ up อ่ะห้ามา หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้ามาหนึ่งสองสามสี่ห้า เอา10หมัดแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าแรงหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อย up ขวาขวามา up ซ้าย up ซ้าย up ต่อยขวา up ต่อย up ศอก up เข่าตี up เตะ up เตะ up ซ้าย up สะโพก up ต่อยขวา up ตรงตรงไปตรงตรง up up ตรง up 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 ตรงตรง up ขวามา up ขวามา up ซ้ายมา up ซ้าย up ต่อย up เตะ up เตะ up แทงเข่าตีเข่าตีเข่ามาตีเข่ามาตีมาซ้าย up ซ้าย up ต่อยขวา up บัง up ขึ้น up เก้าข้างเก้า up เก้าเก้าแรง อัพที่ อัพซ้าย อัพซ้ายอัพต่อย อัพต่อยอัพ under อัพ อัพ under อัพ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 ต่อยอัพเตะ ปัง อัพขึ้นอัพปังอัพขึ้น อัพสะโพกมาอัพไปต่อยอัพเตะอัพเตะ อัพไป อัพเตะ อัพไปซ้ายอัพซ้ายอัพไปต่อยขวา อัพ หนึ่งสองอัพอัพอัพ อัพศอกอัพ กัดด้วย ออกขวาอัพศอกซ้ายอัพจับ อัพศอกอัพโดน อัพ ขวา ขวา ซ้าย สะโพกไปเอาข้างสะโพกอัพใช่สูงอัพไป ปัง ขึ้นอัพ ออกเร่งเร่งเร่ง อ่ะอัพต่อยขวา อัพเตะขาอัพต่อยอัพเตะ ซ้ายอัพต่อย อัพศอกอัพเข่าอัพเตะอัพ ห้ามาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าโอเค